ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ต่ำห้า ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธ ซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ขาดความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องใช้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณ เมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตาย คุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดี แต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดหากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรักคุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่าย และคุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะของนิ้วคือ นิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ซึ่งยาวกว่านิ้วนาง ตามด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยตามลำดับ รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือของวิศวกร หรือมือทางเทคนิค นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณ และเกี่ยวข้องกับทักษะการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ในขณะที่นิ้วชี้ที่ยาวขึ้นนั้นเชื่อมโยงกับความทะเยอทะยานและคุณสมบัติความเป็นผู้นำและผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความปรารถนาที่จะเป็นผู้ควบคุมและผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ นิ้วนางที่ยาวขึ้นบางครั้งเกี่ยวข้องกับความสามารถด้านกีฬา นิ้วก้อยที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงคนที่ไม่ชอบใส่ใจในรายละเอียดแต่จะชอบที่จะโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ นิ้วหัวแม่มือซึ่งยาวกว่านิ้วก้อยเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นอาจบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีแรงผลักดันสูงและมุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมาย บอกว่าคุณนั้นมีความทะเยอทะยานและปรารถนาในความสำเร็จในแง่ของอาชีพ คนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความทะเยอทะยาน จะมีความเป็นผู้นำชอบการลงมือปฏิบัติจริงและต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เช่น อาชีพนักการเมืองนักธุรกิจ ผู้บริหารหรือนักกฎหมายคุณอาจเก่งในสาขาอาชีพที่ต้องใช้มุมมองภาพใหญ่และการคิดเชิงกลยุทธ์ เช่น ผู้จัดการหรือการให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษา แต่อย่างไรก็ตาม วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง